ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ณ โอกาสวันนี้ ผู้พูดเองก็ผุดสาระขึ้นมาในเรื่องธรรมชาติชีวิต ได้ดูสาระของชีวิตชาวโลก แล้วก็เรื่องราวที่น้อมเข้ามาหาตัวเราเอง ก็จะทำความเข้าใจเรื่อง ชีวิต นะจะเป็นหญิงเป็นชายต่างวัยต่างวาระก็ตาม ส่วนใหญ่ก็เหมือนกับการใช้ชีวิต <coughs> ตามความเป็นจริง การค้นหาประสบการณ์ การค้นหา อาชีพการงาน การค้นหาคู่ครอง การใช้ชีวิต ปัจจัยสี่ต่างๆ เราก็จะมาน้อมระลึก ถึงตัวเราเองว่าชีวิต ของเราที่ใช้ชีวิตตั้งแต่กำเนิดเกิดมาเป็น ตัวตนของเราประกอบไปด้วย คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ได้ทำให้เราน้อมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ของชาวโลก ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เอ่อสิ่งต่างๆนะครับ เพราะนั้นมนุษย์โลกเรา ที่เราได้ น้อมระลึกดูในปัจจุบัน เกิดภาวะ นะ สงครามต่างๆนานา แล้วก็มีเรื่องราวของธรรมชาติ เกิดอารมณ์โกรธกัน นะทำร้ายกันชิงทรัพย์กันอะไร ที่ดูแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าสลดใจ ของชีวิตมนุษย์เราที่ เกิดมาแล้วไร้ความสุขของชีวิต จึงได้มีโอกาสนึกคิดเรื่องราวเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ความต้องการ ของตัวเองนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้พูดได้มองดูว่า ตราบใดที่เรายังวิ่งค้นหาตัวเอง ค้นหาชีวิต จะมีการคาดหวังต่างๆชีวิตเรามองแต่ภายนอกนะครับ สิ่งที่เป็นสังคมภายนอก สิ่งที่บุคคลที่มีโอกาส มีสิ่งของมีอาชีพแตกต่างจากเราไป ใช้ชีวิตไม่เหมือนเรา เราไม่ได้คุ้นเคย กับชีวิตผู้อื่น แต่เราก็ได้มองเห็นแต่ผู้อื่นนะครับ ว่าน่าจะดี เราน่าจะต้องทำ น่าจะต้องมี อย่างยกตัวอย่างเรื่องราววันนี้ น้องๆก็ส่งเหตุการณ์ เศรษฐีกับยาจก เป็นตัวอย่างหนึ่งให้ ผู้พูดได้หยิบขึ้นมาเป็นเรื่องราวของการใช้ชีวิต นะก็ยกตัวอย่าง ให้ผู้พูดได้ดูว่า เศรษฐีมีคฤหาสน์นะครับ สร้างคฤหาสน์ใหญ่โตนะครับ ตื่นเช้ามาก็มองเห็นรอบๆคฤหาสน์ ก็มีแต่พวกคนยากไร้นะอย่างนี้ เห็นแต่ภาพคนยากไร้เดือดร้อนนะครับ แต่ทำไมมีความสุข ก็เป็นเรื่องไต่ตองทบทวนคุ้นคิดนะครับ วันหนึ่งก็ได้มีโอกาสนะไปพูดจาถามไถ่กับ บ้านที่บุคคลยากไร้รอบๆคฤหาสน์ของท่านเศรษฐีนะครับ เพราะฉะนั้นมีการพูดคุยกันเนี่ยสิ่งที่ ผู้ยากไร้ตอบกับท่านเศรษฐีว่าทำไม เจ้าถึงมีความสุข แต่ท่านเศรษฐีก็จะขอรบกวน ซื้อสิ่งแวดล้อมเพื่อจะปรับปรุงให้เป็น เขาเรียกภูมิทัศน์ของท่านเศรษฐีให้ดูดี แต่ คนยากไร้ก็ไม่สามารถจะ บอกขายให้ตามที่ท่านเศรษฐีต้องการนะครับ ก็มีเรื่อง แลกเปลี่ยนกันในเรื่องความสุข แต่ละคนนั่นเองนะครับว่า ท่าน เศรษฐีก็มีแต่ความทุกข์เมื่อเห็นภาพ บ้านเรือนของบุคคลยากไร้รอบๆคฤหาสน์ของท่านเศรษฐีเองนะครับ ตื่นเช้าก็มีแต่เรื่องเศร้าหมองใช่ไหมครับ ทั้งที่อยู่คฤหาสน์ ใหญ่โตหรูหราใช่ไหมครับ ส่วนผู้ยากไร้นะครับ หาเช้ากินค่ำอยู่กับต๊อบอยู่สังกะสี ก็ได้เห็นตื่นขึ้นมาก็เห็นภาพคฤหาสน์ อันงดงามตะการตาก็เกิดความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส เบิกบานนะมีเรื่อง ที่เกิดภาพเกิดเรื่องราวที่เกิดคน คนละด้านคนละมุมกันนะครับ ก็ผู้พูดจึงได้หยิบ เหตุนี้ขึ้นมา ให้คำถามกับตัวเองให้กับถามกับชีวิต แต่ละบุคคลนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ย ค้นหาอะไรนะครับ ค้นหาตัวไหนที่ตัวเองค้นหาอยู่นะครับ ทั้งๆที่ ก็มีคฤหาสน์แล้วใหญ่โตมโหฬาร ใช่ไหมก็ยังค้นหาต่อ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราน้อมนำพระธรรมสัจธรรมเนี่ยนะครับ เอามาเหลียวดูและมาพิจารณาดูกันนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านจึงให้สภาวธรรม กับพุทธบริษัทท่านมามาเป็นเรื่องราวของ คำว่าทุกข์เหตุที่ทุกข์ใช่ไหมครับ และทำให้ทุกข์ดับไปนะครับ เพราะฉะนั้น เหตุเหล่านี้นะครับที่ท่านให้ปริศนามานะฮะ นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาคิดถึงความเป็นจริงตามเนี่ยนะครับ ท่านเศรษฐีเป็นทุกข์จากภาพที่ปรากฏ ใช่ฮะซึ่งไอ้ตรงตัวไอ้ส่วนที่ตัวเองได้อยู่ได้อาศัย ไม่เห็นภาพปรากฏ ใช่ไหมเห็นแต่โครงสร้างเห็นแต่ภายใน ใช่ไหมก็ไม่สามารถจะเห็นภาพปรากฏรูปลักษณ์ ของคฤหาสน์ที่งดงามนะครับ แต่ไปเสพภาพปรากฏภายนอกอาคารบ้านพักของท่านเองใช่ไหมฮะ จึงเกิดความทุกขเวทนาจากตาเห็น ภาพปรากฏขึ้นมานะครับ ส่วนนะผู้ยากไร้ นะ ซึ่งอาศัยบ้านพัก ไม่งดงามนะไม่ดูปลอดภัย นะแต่ตื่นขึ้นมานั้นก็ภาพที่ปรากฏแล้ว สวยงามนะต้อง ก็เหมือนภาพเสพภาพเสพสิ่งแวดล้อมที่งดงามนะครับ ก็ทำให้จิตใจนั้นแช่มชื่นแจ่มใสนะครับ เพราะนั้นด้วยเหตุการณ์สองวาระอย่างนี้ ก็ได้น้อมพระธรรมเอามาพิจารณากันนะครับว่า ถ้าเรายังติดที่สิ่งที่เราต้องเห็นภายนอก เรียกว่าเห็นภายนอกแล้วเกิดความสุข อย่างนี้เรียกว่าเสพความพึงพอใจนะครับ เราเห็นภาพปรากฏแล้วเกิดเสพความพึงพอใจนะครับ เพราะนั้นและผู้ที่เห็นภาพปรากฏแล้วเกิดความไม่พึงพอใจเนี่ยเกิดปฏิฆะนั่นเองนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ สาเหตุแต่ละ คนซึ่งอยู่ในพื้นที่ เดียวกัน ภาพปรากฏแตกต่างกันอารมณ์ที่เสพความสุขไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นล้วนแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายตามกระแสธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านถือว่าทั้งสองฝ่ายก็เป็นทุกข์นะครับ ทุกข์จากความพอใจ นะครับทุกข์จากความไม่พอใจนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่เราต้องหยิบเรื่องราว คำว่ามนุษย์เกิดมาเนี่ยค้นหาอะไรนะครับ ค้นหาตัวไหนคือค้นถ้าค้นตามกระแสธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็จะเห็นว่า เราต้องหาสาเหตุของความทุกข์ในเราให้เจอนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพ้นค้นหาเนี่ยทางตาทางหู ทางสิ่งสัมผัสต่างๆภายนอก ถ้าเราไม่ค้นหาสิ่งที่เป็นตัวตนของเรา เหตุไฉนทำไมเราจึงทุกข์ ทั้งๆที่เราอยู่ คฤหาสน์นะ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ สวยงาม แข็งแรงดูไม่มีใครเทียบเท่านะครับ แต่เหตุไฉนทำไมเราต้องไปทุกข์กับสิ่งที่รอบข้างคฤหาสน์เราใช่ไหมครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยใช่ไหมครับ อย่างนี้เรียกว่าจิตส่งออกนอกนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ผู้ยากไร้ก็จิตส่งออกนอกเหมือนกันนะครับ เพราะเหตุว่า ต้องการจะอยู่ไม่ยอมขายให้กับท่านเศรษฐีเหตุว่า ก็จะเสพทางตาทุกวันทุกวันเกิดความสุขทุกวันมีความเรียกมีพลังจากไม่ต้อง จ้างต้องหาต้องทำใช่ไหมครับ แต่ได้เสพทุกวัน แต่ท่านเศรษฐีก็เสพทุกวัน เห็นความปฏิฆะลำอกลำคาญขึ้นมาไม่สวยงามอะครับ เคอะขะเขะขะไปเรื่อยเนี่ยจะเห็นว่าความ ไม่สวยงามก็เข้าไปในจิตใจของท่านเศรษฐีเองนั่นแหละครับ เรียกว่าทั้งสองฝ่ายนะครับ เกิดความทุกข์ทั้งคู่นะครับ ในเรื่องของกระแสธรรมนะฮะในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสรู้ให้พุทธบริษัทของท่านเนี่ย น้อมระลึกถึงเหตุถึงผลว่า จริงไหมถ้าท่านเศรษฐีไม่ได้ลืมตามาดูภาพ ก็จะไม่ทุกข์มากใช่ไหมครับ พอลืมตาเห็นภาพไม่ถูกอกถูกใจนั่นแหละครับเรียกว่าทุกข์ เกิดขึ้นในใจเมื่อเห็นภาพเหล่านั้นนะเกิดความหงุดหงิดรำคาญ ทำอย่างไรเนาะทำไมถึงไม่ยอม เอ่อขายให้ให้กับตัวท่านเศรษฐีเอง ก็ใครจะขายในเมื่อทุกคนมียึดถือตัวตนสิ่งที่ชอบสิ่งที่ค้นหาใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องลงทุนด้วยนะอยู่ใกล้เคียงก็เห็นภาพทุกวันเห็นความสวยงามทุกวัน แต่ท่านเศรษฐีเล่าเห็นแต่ความสลดหดหู่ ทั้งที่ตัวเองได้อยู่คฤหาสน์ก็ตามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำว่าจิตส่งออก ไม่ได้น้อมดูกระแสจิตที่เราเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรานั้นน้อมการกระทำโดยหาตัวตนของเรา ว่าสิ่งนี้เรียกว่าจิตใจของเราเป็นทุกข์ซะแล้ว ใช่ไหมฮะถ้าน้อมดูอย่างนี้เขาเรียก ค้นหาพบเจอความทุกข์ภายในใจของเรานั่นเอง ทั้งที่ทางกายเนี่ยสมบูรณ์ นะมีอาหารมีที่อยู่อาศัยที่งดงาม มีปัจจัยสี่ที่สมบูรณ์แต่เป็นทุกข์ เรียกว่าทุกข์จากปฏิฆะ ใช่ไหมครับ ทุกข์จากความไม่ชอบ แต่ทางตาที่เห็น ทำให้จิตใจเศร้าหมองเป็นทุกข์ห่อเหี่ยวใช่ไหมครับ ซึ่งแตกต่างกับ ผู้บุคคลยากไร้นะอยู่ติดกันเนี่ยแหละครับ แต่เขาเรียกว่าทุกข์เกิดจากความสุขที่ใจเกิดขึ้น เห็นไหม ทุกข์เหมือนกันแต่มันแตกต่างกันนิดหนึ่งเพราะว่า บุคคลยากไร้ จิตใจเกิดความฟูนะ และเกิดราคะใจเกิดความฟูพึงพอใจ <coughs> ทางตาที่ได้เห็นนะครับ เห็นภาพคฤหาสน์สวยสวยสดงดงาม ก็ทำให้จิตใจนั้นฟูขึ้นกระปี้กระเป๋ามีพลัง ในการที่จะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไปสู่กิจกรรมหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้เราได้มีโอกาสเปรียบเทียบ ว่าสิ่งที่เป็นทุกข์หมายถึงว่าทุกข์ลึกทุกข์ทางใจนะครับทุกข์ลึกๆทุกข์ที่ใจเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราอยู่กระแสโลกเนี่ย จะเรียกว่ามีสุขมีทุกข์นะแต่อย่างท่านเศรษฐีเรียกว่าเกิดความทุกข์ทางโลก ตาเห็นเกิดปฏิฆะรำคาญใช่ไหมฮะนี่เรียกว่าทุกข์ตรง กระแสโลกนะครับแต่ส่วน ผู้ยากไร้ อันนั้นเรียกว่าสุขกระแสโลกใช่ไหมครับ เพราะตาเสพแล้วจิตใจเบิกบานใช่ไหมฮะ เรียกว่าสุขกระแสโลก แต่ถ้าเราจะดูให้ลึกเข้าไปเป็นกระแสธรรมเนี่ยนะครับเราจะเห็น ทั้งสองนั้นเป็นทุกข์ทั้งคู่เหตุเพราะ เกิดการปรุงแต่งได้นะฮะที่เรียกว่า มีการยึดมั่นถือมั่นความพึงพอใจ กับได้เสพทางตาใช่ไหมฮะ แล้วก็เกิดความไม่พึงพอใจ ก็เกิดทางตาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นถ้ากระแสธรรมเนี่ยทุกตรงกัน เพราะว่ามันมีตัวมีตนนั่นเองนะครับทำให้เกิดปรุงแต่งยินดียินร้ายนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะศึกษาเรื่อง การค้นหาชีวิต ของตัวเราก็ดีหรือธรรมชาติก็ดีเนี่ยแหละครับ เป็นเรื่องที่ค้นตลอดเวลาเท่าที่ผู้พูดได้น้อม ตามนะความรู้สึกส่วนตัว ที่ได้เห็นชีวิตนะตัวเราก็ดี หมู่ญาติก็ดีหรือสังคม หมู่คณะกัลยาณมิตรกันก็ดีเนี่ยก็ มีคาดหวังเรื่องราวของ เขาเรียกว่าหาความสุขอยู่ล่ำไปนะครับ ค้นหาความสุขอยู่ล่ำๆไปเรื่อยๆไป นะจะเห็นว่า มีการพบปะนัดหมายไปทานอาหารกัน จุดตรงนั้นตรงนี้ ก่อนเมื่อนัด เกิดความสุขได้นัดใช่ไหมครับ เมื่อนัดแล้วก็เกิดความสุขจะได้ไปเจอกันนะฮะ เมื่อเจอกันแล้วก็ได้รับประทานอาหารร่วมกัน ก็เกิดความสุขขณะที่ ได้รับประทานร่วมกัน แล้วก็มีการเสวนาพูดจากัน เพื่อเติมความสุขให้กันและกัน กรณีแบบนี้เรียกว่าเป็นกระแสโลกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราน้อมเข้าไปถึงเรื่องราวจิตใจที่ ต้องการพบปะมั่นหมายตาม เหตุที่เกี่ยวข้องนั้น ถ้ารู้สึก ติดตามความรู้สึกของเราได้เรียกว่ากระแสธรรมนะครับ มันแตกต่างกันนะครับ อยู่คู่กันไปด้วยกันแต่แตกต่างกันนะครับ นั้นการที่เรา ไปรับประทานอาหารแล้วจะเห็นเกิดความไม่เที่ยงทุกขณะที่เรา เกิดขึ้นเราก็ทำกิจกรรมต่างๆนะฮะ นั้นเมื่อเราพูดจากันขณะนั้นเรียกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นคำพูดและความคิดใช่ไหมครับ จะเห็นว่าพูดไปคิดไปเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอย่างนี้แหละครับ ถ้าเราตามดูตามรู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เรียกว่าเรานั้นประพฤติปฏิบัติ ตามหาจิตใจตัวเองที่เป็นทุกข์ ใช่ไหมฮะ ทั้งๆที่เกิดความพึงพอใจนะแต่ก็เป็นทุกข์ ทุกข์จากจิตใจของเรานั้นต้องการ ความพึงพอใจ พบปะพูดคุยรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ มีเรื่องเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ ตัวเองบ้างครอบครัวบ้างหน้าที่การงานบ้างนะครับ จะเห็นว่าชีวิตคนเนี่ยค้นหาตัวเอง นะ ค้นหาแบบชาวโลกหรือค้นหาแบบกระแสธรรมใช่ไหมฮะ แต่อยู่ด้วยกันฮะเรื่องราวประเภทนี้อยู่ด้วยกันประกอบไปด้วยสังเกตกายวาจาใจ หรือถ้าเราไม่สังเกตกายวาจาใจ เราก็ไปรู้สึกกับความพึงพอใจเฉยๆ โดยไม่รู้ว่าเหตุที่เราเกิดความพึงพอใจนั้น มันเกิดตรงไหนเกิดอย่างไรนะครับ เพราะนั้นการเวลานี่แหละครับที่เราจะต้องสังเกตดูว่า ทุกคนตั้งแต่เยาว์วัยนะตั้งแต่เด็กทารกขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าเด็กทารกขึ้นมาเกิดมาใหม่ๆเนี่ยปรับตัว รวดเร็ว เพราะว่าเรียนรู้ความพึงพอใจใช่ไหมครับ หิวก็ร้อง เห็นไหม คือแสดงท่าทางเลยหิวก็ร้อง ปวดเมื่อยก็ร้องหนาวก็ร้อง ใช่ไหม ร้อนก็ร้องอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า ท่าทางออกแสดงถึงมือไม้นะ เสียงก็เปล่งวาจาไป นั่นแหละครับ ความทุกข์ค้นหาของวัยเด็กๆนะครับ ค้นหาตัวเองค้นหาความจริง ว่ามีการเรียกว่าเหมือนเหมือนกับเรื่องราวที่ธรรมชาติเขาเป็นนั่นเองนะครับ เมื่อค้นหาจุดนี้เจอนะภายนอกหรือภายในก็แล้วแต่เหตุ ของแต่ละคนที่มีโอกาสติดตามตัวเองนะครับ ถ้าไม่ติดตามตัวเองไปเสพสิ่งที่เป็นภายนอกและสมปรารถนา ได้มาแล้วก็ได้ สิ่งที่พึงพอใจเกิดขึ้นนั่นแหละครับก็เกิดความปิติความสุขใช่ไหมครับ แต่ความสุขเนี่ยก็ไม่เที่ยงไม่คงที่นะครับก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลานะครับ นั้นถ้าเราอยู่กระแสโลกก็เช่นเดียวกัน ก็หลายครั้งเวลาไปพบปะ ในคณะในกลุ่ม ก่อนมาก็มีการอาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ จริงๆแล้วขณะที่เร่งรีบ การอาบน้ำแต่งตัวนั่นแหละครับ ทุกคลองอยู่คู่กับความสุขที่อยาก เป็นอยากมีอยากไปอยากพบปะนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา การประพฤติปฏิบัตินะติดตาม นะค้นหาตัวเองนะครับจึงเรียกว่า เขาเรียกว่า ชีวิตเกิดมาเพื่อค้นหาตัวเองและจะพบความสุขที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงใช่ไหมครับ นั้นเมื่อจิตใจของเราเรียนรู้ตัวเองได้เท่านั้น จึงค้นหาตัวเองเจอ เมื่อค้นหาตัวเองเจอประกอบไปด้วยทางกายก็ดีนะครับ ทางจิตใจที่เกิดภาวะต่างๆก็ดีนะครับนั้นเมื่อเหตุที่เราสามารถรู้จักตัวเราเองแล้ว เราก็จะคุ้นเคยติดตามนะพัฒนาการ จะเห็นว่าร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงนะครับ จะเคยเป็นเด็กก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวนะ วัยเด็กนั้นหายไปแล้วนะเรียกดับไปแล้ว หรือวัยหนุ่มวัยสาวก็อยากต่อใช่ไหมครับ อยากที่จะพัฒนาตัวเองต่อนะไปไปมี คู่ครองไปไป อยากมีลูกมีหลานเห็นไหม นี่เขาเรียกว่าค้นหาตัวเองไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายค้นหาไปถึงจุดหนึ่ง นะก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับมีลูกมีหลานก็เติบโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ใช้ชีวิตค้นหาแบบเราที่เคยค้น พยายามหาคู่หญิงคู่ชาย นะเพื่อจะประกอบการเรียกว่าสืบทอดสืบพันธุ์ ให้เกิดลูกหลานสืบขึ้นไปก็เป็นวัฏฏะวงจร นะสืบเนื่องกันมาแบบนี้นะครับ นั้นการที่สืบเนื่องโคจรแบบนี้ ก็เรียกว่าค้นหาไปเรื่อย จนหมดเวลาแห่งชีวิตใช่ไหม รุ่นต่อรุ่นส่งไปแต่รุ่นรุ่นนี้ดับไปรุ่นใหม่โตขึ้นแก่ ลงดับไปก็วนๆอยู่แบบนี้ เพราะนั้นการที่จะค้นหาวัฏฏะสงสารแบบนี้ ไม่สามารถจะปลดปล่อยนะครับ จิตใจของเราให้เหนือ กับการค้นหาให้อยู่กับปัจจุบันการอย่างไรนะครับ นั้นผู้พูดเองก็มีโอกาส ในการที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของ บ้านท่านเศรษฐีนะครับ เป็นทุกข์เมื่อเห็นภาพบ้านผู้ยากไร้ ผู้ยากไร้นั้นก็เกิดความสุขเมื่อตื่นขึ้นมาเห็นบ้านท่านเศรษฐีสวยงามนะฮะ บรรยากาศดีเหลือเกิน ตาก็เสพภาพที่สวยสดงดงามนะครับ นั่นแหละครับเพราะนั้น ความไม่สม่ำเสมอความเป็นจริงที่ไม่เที่ยง ความที่เราค้นหาตัวเองไม่เจอ จึงให้ความสุขตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเรื่องราวของการดำเนินชีวิต ค้นหาชีวิต ภายนอก ค้นหาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่สามารถยึดครอง ให้เราพัฒนาการได้นะครับ เพียงแต่ความรู้สึกครองหน้าที่ของสิ่งที่เกี่ยวข้อง ได้ชั่วขณะชั่ววาระก็ดับสลายเสื่อมแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป นั่นจะเห็นว่าวัฏฏะสงสารหรือวงจรของชีวิต ก่อนนั้นก็ไม่มี นะพอปัจจุบันมีอนาคตก็ไม่มีใช่ไหมครับ เห็นไหมชีวิตก็ดีสัตว์ก็ดี พืชผักผลไม้หรือต้นไม้ต่างๆก็ดีก็จะมีภาวะ แบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามวาระ นะอยากมีอยากเป็นอยาก ใช้ชีวิตมีให้มีความสุข ความจริงชีวิตคนเนี่ยถ้าใช้ชีวิตธรรมชาติแล้ว ก็ไม่เรียกว่าเกิดความสุขถาวรนะครับ นะจะเห็นว่า ก่อนจะได้มานะก็ทุกข์ทรมาน ทางความคิดทางแรงกาย มีการกระทบกระทั่งอิจฉาริษยากัน เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับกับความเป็นจริงว่า ชีวิตต่างๆเนี่ยต้องค้นหาความจริงหรือสัจธรรมนะครับ ทีนี้ผู้พูดเองเนี่ยที่พูดกัน ให้พวกเรารับทราบแล้วก็ถ่ายถอนให้ลูกหลาน บ้านศูนย์เรือนธรรมได้ยินได้ฟังกันด้วยว่าการที่เราจะใช้ชีวิตของเรานะ ค้นหาเส้นทางชีวิตของเรา ให้พบเจอนั้น ต้องน้อมหาตัวเรานะครับ ความสุขที่เกิดหลักก็คือเกิดที่จิตใจของเรานะครับ ไม่ได้หมายถึง สุขที่เราเกิดจากสิ่งที่เราต้องเสพภาพภายนอก เสพรสภายนอก เสพกลิ่นภายนอก เสพได้ยินภายนอก ใช่ไหมครับ ถ้าเสพภายนอกอย่างนี้เรียกว่าวัฏฏะสงสาร เพราะเสพแต่ความพึงพอใจ นะเรื่องราวที่เราต้องพบปะ แล้วก็เจอเจอเรื่องราวที่เกิดความถูกใจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่เราจะต้อง เอ่อก็เรียกเรียนรู้เนี่ยชีวิตกันเนี่ยนะครับ ผู้พูดเองอย่างวันนี้ก็จะเห็น ข่าวสารต่างๆนานาของชีวิตชาวโลก ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องมีความทุกข์ เพราะไปเสพสิ่งภายนอกแล้วก็คาดหวังกับสิ่งภายนอก ให้ถูกต้องให้ได้มาอย่างใจเรานะครับ เราอยากได้ยินความสมหวังอย่างเงี้ยนะครับ อยากได้ยินสิ่งที่เกิดความพึงพอใจนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากได้ยินสิ่งที่ผิดหวังใช่ไหมครับ ไม่อยากได้ยินสิ่งที่ เรียกว่า ยึดได้ถือได้ นะยึดได้ยึดไม่ได้ถือไม่ได้ไม่อยากได้ยินเพราะอะไรมันเกิดความสูญเสียใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามผู้พูดมองว่านะครับ เราเป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยก็จำเป็นเหลือเกินนะครับที่ เราจะต้องน้อมนำ เรื่องของการรักษาศีลเพื่อให้เกิด จิตใจตรวจสอบตัวเอง ทางกายทางวาจาทางใจได้นะครับ เมื่อเรารักษาศีลเนี่ยต้องสมาทานไง สมาทานหมายถึงมีสมาธิตั้งมั่นที่จะรักษาศีลต่างๆนะฮะ เมื่อเราดำเนินสู่วิธีการนี้เนี่ยก็ทำให้เรา มีการรู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราเองสม่ำเสมอ ถี่ถ้วนปราณีตขึ้นนะครับ นั่นแหละครับเป็นเป้าหมายของการที่ เรียกค้นหาความจริงของเรานะฮะ ค้นหาสัจจะที่พบที่เจอยิ่งๆขึ้นไป เมื่อค้นหาแล้วจิตใจของเราก็อยู่กับปัจจุบัน ทำให้เราไม่เกิดความปรุงแต่งไปสู่สิ่งภายนอก ที่เกิดความพึงพอใจ และเกิดความไม่พึงพอใจดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของ สิ่งที่เราติดตามชีวิตกันเนี่ยนะครับ จะเห็นสิ่งที่พบปะเจอเจอก็คือความไม่เที่ยงในความเที่ยง ใช่ไหมฮะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นปกติ เป็นการที่เรียกวันแล้ววันเล่า บุคคลแล้วบุคคลเล่า มีหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง เราไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่นได้ ในที่สุดเราก็ไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายตัวเราเองได้เช่นเดียวกันนะเพราะมันเป็นสัจจะ เป็นความจริงเรื่องของความยึดถือไม่ได้ เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลง เสื่อมโทรมดับไป เป็นสัจจะเป็นความจริงนะครับ เพราะนั้นผู้พูดเองเนี่ย ก็จึงน้อมนำพระธรรมคำสอนเอามาพูดจากัน ในเรื่องของการใช้ชีวิตชาวโลก ทิ้งเรื่องราวของชีวิตชาวโลก สร้างความขยัน ให้ติดจิตติดกายติดหน้าที่นะครับ จะทำให้เรานั้นมีวิสัยทัศน์ในการที่จะครองชีวิตให้เกิดความสุข และอยู่กับปัจจุบันการของเราได้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นในโอกาสวันนี้นะฮะผู้พูดเองก็ขอ น้อมนำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาและครูบาอาจารย์ นะครับคุณของคุณงามความดี นะอำนวยอวยพรให้พวกเราทั้งหลายเป็นพุทธบริษัทนั้น พิจารณาตามความเป็นจริงของตัวเรา ว่าเรานั้นค้นหาภายนอก หรือค้นหาภายในตัวเองนะครับ ก็ขอให้สมมาตรปรารถนาถึงศีลสมาธิปัญญากันยิ่งยิ่งขึ้นไป จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีขอสวัสดีครับ